นั่นอะไรรับสายครับ
ฮัลโหลครับ
ครับมีเหตุอะไรครับ
แจ้งเหตุหน่อยครับ
ครับ
มีคนจะกระโดดสะพานลอยหน้าโรงพักอะครับ ขอเจ้าหน้าที่หน่อยครับ
ครับ ครับมีคนจะกระโดดสะพานลอยหน้าโรงพักใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ได้ครับ
ขอด่วนเลยนะ ครับครับผม
เขาแจ้งกู้ภัย
รับทราบเขาทำ25
20จากบ้านฉาง 20รับแจ้งมีคนจะกระโดดสะพานลอยหน้าโรงพักเปลี่ยน
ว25ตรวจสอบแจ้งจยและผู้บังคับบัญชาด้วย
ทราบเปลี่ยน จยจากบ้านฉาง จยทราบจย25
เอาเรื่องหลังแรก
รับแจ้งจากประชาชนว่ามี